สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาจัดโปรโมชั่นกล้อง scope นะครับของ Discovery นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาจัดโปรนะครับ ราคาตลาดทั่วไปอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ วันนี้ขออนุญาตขายเพียงในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ สามารถเปิดดูของก่อนจ่ายเงินได้นะครับลูกค้าทุกท่าน สำหรับตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับจาก สองพันสี่ร้อย ไม่ขายลดเหลือในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ของแถมนะครับ ผมจะแถมเป็นขาจับ ราง สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลนะครับ แถมให้อ่าสองคู่นะครับผม แล้วก็พัชเชเลนนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าสเปคนะครับ ตัวกล้องนะครับผม น้ำหนัก ห้าร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ความยาว สามร้อยยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ของแถมก็จะมีเป็นตัวท่อลดแสงนะครับ ตัวฝาปิดหน้าเลนนะครับ อ่า ตรงด้านหน้าเลนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝา pop-up นะครับ อ่า แล้วก็เอกสารคู่มือการใช้งาน ในส่วนของกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องตัวปรับนอกนะครับผม ปรับนอก สามารถหมุน set zero ได้นะครับลูกค้า อ่า set zero ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับนอกนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะอ่าออกแบบมาสำหรับ อ่า พี ซี พี เบอร์สองนะครับ สามารถบรรจุลูกขนาด อ่า เบอร์สองนะครับ ห้ามิลนะครับ ห้าจุดห้า มิลนะครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับไฟนะครับ อ่า ปรับไฟ ไฟเส้นเล็งมีสองสีเขียวแดงปรับได้ห้าระดับนะครับ ท่อจับ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับ กำลังการซูมนะครับ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ อ่า ลืมบอกรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอส นะครับ สี่สิบหก คูณ สี่สิบสอง ครับ AOAC นะครับผม ปรับหลาด้านหน้านะครับ หน้าเลนขนาด สี่สิบสอง มิลนะครับผม อ่า โอเค เลนใสนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับผม เลนใสนะครับลูกค้า อ่า ประมาณนี้นะครับ ของ Discovery นะครับ เลนใสมากนะครับลูกค้า อ่า ประมาณนี้นะครับ เส้นเล็ง เอส เอฟ พี นะครับ ไม่ขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับลูกกดนะครับผม พี ซี พี เบอร์สอง ใช้งานได้เลยนะครับ อารมณ์ทั่วไปนะครับผม สวยงามนะครับ รับประกันของแท้แน่นอนนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ราคาสุดพิเศษนะครับ จาก สองพันสี่ร้อย บาทไม่ขายนะครับ ลดเหลือราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ สินค้ามีมีตอนนี้มีอ่าห้าตัวนะครับ ก็จะโละล้างสต็อกไปเลยนะครับผม สนใจสินค้าติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ก็แอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ